สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับวันนี้อยู่กับแอป Magic Farm นะครับก็เป็นแอปมาใหม่นะเปิดมาวันที่ 9 มีนาคมนะครับ2566 นะครับ ก็เพิ่งเปิดมาได้ 2 อาทิตย์นะครับมาดูในส่วนของยอดดาวน์โหลดนะครับอันนี้เนี่ยมียอดดาวน์โหลดมากกว่า 100,000 ครั้งนะครับ โอเคก็เข้าไปดูในส่วนของแอปเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เห็นเพื่อนๆในกลุ่มนะครับเล่นนะแล้วก็ถอนได้จริงนะครับมีล็อกอินผ่าน Facebook แล้วก็ Gmail นะครับอันนี้เนี่ยผมล็อกอิน Facebook นะแล้วก็จิ้มไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เราก็เก็บไปนะไอตัวแรกเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ 1 นาทีนะครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้าเราดูโฆษณานะครับซึ่งเราจะสามารถ รับ เขาเรียกว่ารับผลไม้ละ20นะ อันนี้เดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อนนะ ก็กดเก็บไปนะครับ ปลูกไปก่อน อ๋อแปลว่าตัวนี้เนี่ยมันน่าจะเต็มสูงสุดประมาณนี้นะครับเนี่ย ผักกาด1/5นะครับแปลว่ามันจะได้สูงสุดแค่ ทับ5นะครับเดี๋ยวลองกดขายก่อน จิ้มไป อ๋อคำสั่งอ๋ออันนี้เนี่ยยังไม่พอนะครับถ้ามันได้5เต็ม5แล้วค่อยขายทีเดียวนะครับก็ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของเงินข้างบนนะครับเดี๋ยวผมขอจิ้มก่อน เดี๋ยวมันให้จิ้ม เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะ มาดูในส่วนของเงินข้างบนนะครับซึ่งเงินตัวนี้เนี่ย เราก็สามารถกดถอนได้นะครับ มันจะมีถอนเข้า True Money Wallet นะครับ มาดูในส่วนของอัตราการถอนนะครับเราจะถอนได้แค่ 1% นะครับของยอดเงินตรงนี้นะครับ ยิ่งเลเวลสูงเนี่ยยิ่งมีโอกาสถอนได้สูงนะครับ มาดูในส่วนของอันดับนะครับระดับ1เนี่ยจะถอนได้แค่ 1% นะครับระดับ10นะครับก็คือเลเวล10เนี่ยจะถอนได้ 5% นะครับ ส่วน เลเวล15นะครับจะถอนได้ 20% นะครับแล้วก็เลเวล20เนี่ยจะถอนได้ 100% นะครับก็ประมาณนี้ก็เห็นเพื่อนๆในกลุ่มถอนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เลยมาเล่นตามนะครับ วิธีการถอนถอนเข้า True Money Wallet นะครับ เดี๋ยวลองอยู่ถอนกัน อ๋อมันต้องถอนขั้นต่ำ10 บาทขึ้นไปนะครับถึงจะถอนได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของกฎการถอนนะครับการถอนเงินก็คือ 1 การถอนทั้งหมดเนี่ยจะหัก ยอดคงเหลือทั้งหมดและโอนไปยังบัญชีที่กำหนดนะครับแล้วก็ 2 เวลาที่ ขออภัยด้วยครับ 2 ก็คือ เวลาที่มาถึงนะครับคือภายใน 1 นาทีถึง 24 ชั่วโมงนะครับ และหากมีปัญหาใดๆก็จะแก้ไขภายใน 3 วันนะครับ 3 ก็คือคุณสามารถถอนได้ 1 ครั้งต่อวันนะครับแล้วก็ 4 ตามข้อกำหนดแต่ละแพลตฟอร์มนะครับมีจำนวนเงินขั้นต่ำในการถอนจำนวนไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอคุณสามารถลองถอนวิธีอื่นก็ประมาณนี้นะครับ ถอนขั้นต่ำก็ 10 บาทนะ ก็ใช้ระยะเวลาถอนก็คือ1นาทีถึง 24 ชั่วโมงนะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้ามันมีปัญหาอาจจะ แก้ไขปัญหาภายใน 3 วันนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ไม่เกิน 1 วันนั่นแหละ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เอาตามออเดอร์มันก่อน อันนี้เนี่ย 4/5 ละ แล้วก็ เอามะเขือเทศให้มันครบก่อน ตอนนี้เนี่ยยอดเงินของผมมันอยู่ที่ 10 นะ เราสามารถปลูกแปลงใหม่ได้นะครับ แต่ว่าจะใช้เงินของเราไปปลดนะ ก็กดปลดไป เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันจะได้เหรียญ เดี๋ยวเหรียญตรงนี้เนี่ยมันคืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวดูจำนวนทองก่อน จำนวนทอง เอามันต้องใช้จำนวนทองด้วยเหรอ อ๋อ คือมันต้องใช้ 10 บาท แล้วก็ใช้เหรียญอีก 900 นะครับ ก็ขออนุญาตดูโฆษณาแล้วกันนะ เพื่อจะได้ปลดให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นประมาณไหนนะ ก็ดูไปแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ ผมว่ามันก็โอเคแหละสำหรับใครที่เป็นสายเล่นเกมนะครับ ก็ ดูไปเรื่อยนะครับ ผมก็จะเล่นอัปเดตไปเรื่อยนะครับ ในส่วนของเกมนี้นะครับ มันน่าจะมีเกมคล้ายๆกันหลายอันนะครับ ถ้าเป็นแนวเล่นเกมเนี่ยผมก็ค่อยชอบอยู่นะ ส่วนใหญ่นี่เป็นโฆษณานะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ ก็ขออภัยด้วยนะที่ไม่ได้รีวิวนะครับ ก็เล่นไปก่อน อ้าว โอเค กดไป เรียบร้อยได้เหรียญแล้วก็ขุดไปนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวนะ ขาดอะไรมะเขือเทศอีกหนึ่ง ก็เก็บมะเขือเทศก่อนนะครับ เก็บให้มันครบ แล้วก็มะเขือเทศ เอาผักกาดก่อน ผักกาด ผักกาด โอเค ถ้าขุดตัวนี้เนี่ย อ๋อ ใช้เหรียญ เฮ้ย มันใช้เหรียญนี่หว่า ไม่ได้ใช้ตัวนี้ ใช้เหรียญนะครับ แล้วก็จะได้เงินเพิ่มอีก 10 นะครับ อันนี้เนี่ยผมเข้าใจผิดนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือใช้เหรียญตรงนี้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เราจะได้รางวัลก็คือ 10 เหรียญนะ ก็ประมาณนี้ เราก็ต้องดูโฆษณาไปเรื่อยนั่นแหละ เดี๋ยวไฟฟ้าตรงนี้เนี่ยมันช่วยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ไฟฟ้ามันหมดนะ งั้นเดี๋ยวขออนุญาตกดไปก่อน มะเขือเทศ เหลือผักกาดอันนึง กด เอาหนอนกิน เวรกรรมละ เดี๋ยว เร่งไฟฟ้าก่อน ดูยอดออเดอร์ก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อย เลเวล 3 ละ ได้รับเพิ่ม 5 นะครับ ภารกิจต่อไปนะครับผักกาด อันนี้อย่างละ 10 นะ มันก็จะมี quest ของมันนะครับ แล้วก็ปลูกผักกาดอะไรให้เรียบร้อยก่อน ตัวนี้เนี่ยเราก็จะได้ 5 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เป็นการเล่นไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยมันก็ให้เราดูโฆษณาโดยการฆ่าแมลงต่างๆ แล้วก็ไอ้ขุดพวกนี้เนี่ย ซึ่งมันจะกดได้วันหนึ่งวันละ 5 ครั้งนะครับ แล้วก็มี delay นะครับมันจะมี cooldown เวลาของมันอยู่ ตัวนี้เนี่ยประมาณ 2 นาทีมั้งเนี่ย ประมาณนี้นะครับ วันหนึ่งเนี่ยดูได้ 5 ครั้งนะ ก็อย่าลืมดูกันนะครับเพื่อให้มันได้เร็วขึ้นนะ ก็ประมาณนี้ เห็นในกลุ่มเขาถอนไปทั้งหมด 15 บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถเชิญเพื่อนได้นะครับ เชิญเพื่อนหลังจากที่เชิญเพื่อนของคุณถอนเป็นครั้งแรกนะคุณได้รับ 100 บาทนะ แล้วก็หลังจากที่เพื่อนของคุณถึงระดับ 3 ก็จะรับอีก 100 นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆของคุณถึงระดับ 7 ก็รับอีก 100 นะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับ แล้วก็ QR code เดี๋ยวจะแปะไว้ชุมชนแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ก็เป็นเกมใหม่นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่เดี๋ยวถ้ามันได้ถอนเนี่ย ผมก็จะรีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของวิธีการเล่นนะครับมีฟาร์มของเราก็รับไป เอาได้รับ 100 อะไรวะเนี่ย 100 อ๋อ เป็นเหรียญเหรอ ตกใจนึกว่าได้เงินถึงละ จะได้ถอน เป็นเหรียญตรงนี้เลยว่ะ เมื่อกี้นี้ ถอน 1% ความคืบหน้าทั้งหมด ก็เล่นไปเรื่อยแล้วกันนะครับ ผมว่าก็โอเคอยู่นะ ก็ประมาณนี้แหละ โอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ